ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีสายนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2541 เป็นหนึ่งในโครงการแก้ปัญหาจราจรตามแนวพระราชดำริ ย้อนไปในปี 2538 พระองค์ทรงทราบถึงปัญหาการจราจรแออัด
มานี่
บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
อยากจะ เพิ่มอีกเลยเพิ่ม
จนถึงแยกอรุณอมรินทร์
คือว่าสองเลน
ต่อเนื่องถึงถนนจรัญสนิทวงศ์
จากทางโน้นมา
ในครั้งนั้นจึงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีจากทางแยกสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจนถึงแยกต่างระดับฉิมพลี เป็นทางยกระดับขนาด 4 ช่องจราจร รวมระยะทาง 4.5 กิโลเมตร ทุกวันนี้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ได้ช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในบริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและถนนบรมราชชนนีให้คล่องตัวขึ้น ที่สำคัญนับเป็นหนึ่งในเครือข่ายการแก้ปัญหาจราจรอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ก่อประโยชน์และเป็นรากฐานการสร้างระบบจราจรที่สำคัญยิ่งของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในเวลาต่อมา